ก็สามารถมาแจ้ง
สวัสดีครับ
แล้วเจ้าหน้าที
พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ
่ของทางวัดจะได้ติดตั้งหรือว่า
ตอนนี้ผมอยู่ลานวัดพระธาตุพนมครับ
เอาห้อย
มื้อนี้เพิ่นมี
ไว้ในเต็นท์ที่ได้จัดเตรียมไว้แล้ว
ตั้งกองกฐินพระราชทานครับอยู่ข้างใน ข้างในองค์พระธาตุลานพระธาตุข้างในเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับ
เพื่อจะได้ถวายแก่สงฆ์ ตามลำดับ
มื้อนี้เป็นมื้อตั้งครับ
นะโยมแม่ที่มาฝ่ายผูกแขนเด้อ
มื้อตั้งกอง กฐินพระราชทาน มื้อวันที่เก้าครับ
ยิบเอาฝ่ายผูกแขนเอาไว้ผูกแขนลูกแขนหลาน
ถวายครับ ผู้ใดที่สิอยากมาร่วมกับ บุญกฐินพระราชทานในครั้งนี้ครับมาเลยครับเด้อที่วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในครับผม ครับตอนนี้ก็ได้เข้ามา
ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินจำนวนเงินอีกหนึ่งพันบาท
ลานพระธาตุข้างในแล้วครับผม นี่เพิ่นก็จะทำการ บวงสรวงครับ
ร้อยโทสมศักดิ์
แดด
สุวรรณวรนางสาวสมจิต
อันนี้คือบรรยากาศข้างในครับ
แก้วเรืองศรี
อันนี้หน่วยบูชาเหรียญวัตถุมงคลครับ
จังหวัดระยองร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาท
นี่ครับ
เอาไว้นี่ล่ะเอาเงินออกแล้ววะ อ่าหยอดตู้เด้อโยมแม่เด้อ
นี่ครับองค์พระธาตุพนมครับผม เป็นบริจาคข้างใน
อนุโมทนายายเสียนมีสี ร่วมบริจาคหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
กองบริจาคเพิ่นครับ
ต่อมาก็มีนาง ท่านว่ารักจารุสิริ ชูสกุล ถัก กับฟักทองร่วมบริจาคสองร้อยบาทสองร้อยบาท
บรรยากาศข้างในครับ
ต่อมาครอบครัวคุณแม่
พระธาตุพนม
คุณแม่บุญ
เดี๋ยวบริจาคนำกันครับผม
บุญชูทองมือตามตามปกปักรักษาเงินหยอดตู้เด้
ครับผมนี่คือบรรยากาศข้างในครับขององค์พระธาตุพนมครับ
อ ยื่นแต่กระดาษน้อยๆมาเงินใส่ตู้ของทางวัดเลยเด้ออนุโมทนา
มื่อนี้เป็นบุญ กฐินพระราชทานครับ
พระธาตุพระดำตามปกปักรักษา
บุญกฐินพระราชทานจาก
เทพยดาตามปกป้องคุ้มครองจะไปมาหน้าที่ใด
วัดพระธาตุพนมนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ที่บริการดอกไม้ธูปเทียนครับ
ให้คลาดแคล้วปลอดภัยให้สมดังปรารถนา ไปมากันให้ตลอดปลอดภัย
อันนี้อันนี้คือนัก นักสัตว์ปีเกิดครับ
ค่อยไปค่อยมา
ใครที่มาก็
ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเด้อ
สามารถมา
เพราะว่าความประมาทเป็นหนทางที่ไม่ดี
รถมาส่งเพิ่นได้ครับนี่ครับบุญนักสัตว์ครับ ผมเกิดปีวอกครับปีลิงของกมา
ความ ถ้าเราไม่ประมาท
โมทนาครับ
คือมีสติ
ขอให้พวกข้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปใส่มาใส่เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
เราก็ ไปมาก็จะไม่ห่วงหา
มีอย่างติดขัดอยู่ใน
อะไร มากมายคนที่
ชีวิตก็ขอให้มันหลุดพ้น
อยู่สุดท้ายภายหลังก็มักจะ
ให้มันลุล่วงสำเร็จไปด้วยดีครับ
เรียกว่าตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ให้อยู่ดีมีแหง สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แม่วัน
มีเงินทองใช้
แม่วันทิพาแดงน้อยพร้อมครอบครัวร้านอาหาร
ไม่ขาดมือครับผม มาร่ำรวยครับ สาธุสาธุครับใครเกิดปีนักษัตริย์ใดก็สามารถมาส่งเพิ่นได้ครับครับ
โอ อไน จากนครสวรรค์ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาท
เป็นการต่อชะตาชีวิตของเจ้าของครับ คือ บรรยากาศข้างในครับ
อนุโมทนา
ลานพระธาตุพนมครับผม
คุณกฤษณา
คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับนะครับ
ลำดับปันร่วมบริจาค หนึ่งร้อยบาท นะได้เราทั้งหลายนำผลหมากลากไม้มา
ครับผม มา มาเฮ็ดบุญ กองกฐินน้ำเพิ่นครับ
ก็สามารถแจ้งได้นะฮะหรือว่าจะทำโรงทาน
ต่อยอดกอง กฐินน้ำเพิ่นครับกฐินพระราชทานของวัดพระธาตุพนมครับมื้อนี้เป็นมื้อตั้งครับ
ก็แจ้งชื่อได้ อาจารย์อุบล
วันที่แปด พรุ่งนี้วันที่เก้าเป็นมื้อถวายครับ
อาจารย์ธงชัย
ใครที่ยัง ไม่ได้มาอยากมาร่วม
ราชวัฒน์พร้อมครอบครัวร่วมบริจาคหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท
อนุโมทนาบุญกฐินพระราชทานในครั้งนี้ครับ มาร่วมได้ครับผมพรุ่งนี้ถวายครับผม
พระนาครำตามปกปักรักษา เทพยดาตามปกป้องคุ้มครอง
ครับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับ ใครดูคลิปนี้ขอให้อยู่ดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขสุขคนครับผม
นางสมศิริ แสงสีทา
โชคมานร่ำรวย
อำเภอนาแก่นครพนมร่วมบริจาคหันึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
สวัสดีคร บ